อีหยังเธอเลยอยู่พี่น้อง
ไปไปไปเอา
เฮ้ย
เดี๋ยวออกมาแล้วอีกแล้ว
อีหยังเธอเลยอยู่นี่
นี่นี่
ใส่
นี
ปา
่
ด ปาดพี่น้องพี่น้อง แหน่ อุ้ย นี่ก็งาม นี่อันนี้ก็งามคือกัน นี่มาเตียว่าเห็นดอกใหญ่อยู่ทั้งนี้พี่น้อง
ตรงมง
ใส่ตรงมุง
นี่
ปาดตรงมุงอีหลี มีบ่เลย <laughs> พี่น้องเบิ้ง <laughs> พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งบุญกางเกงกับเป้าขาดล่ะ ขุดเอาเห็ดหลาย สวัสดีค่ะ สาวนางพาลุยจ้า วันนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าเราหายเบิ่งเห็ดเด้อจ้า เมื่อวานเห็น เพิ่นได้ไปหลาย ได้ยินข่าวว่าเห็ดตับเต่าออก สาวนางเลยมาหาเลาะเบิ่งพี่น้อง ฝั่งมูลเด้อค่ะ บรรยากาศยางอยู่ฝั่งมูลแต่ตอนนี้ ไปไปลุ้นกันเลยจ้าพี่น้อง มาพอแล้วพี่น้องเห็ด ตับเต่าหน่อยสองดอก สองดอกแรกแหกหมาน โอ้มืดมืด เขามาในป่าจะได้มืด
คือเขาไม่ได้ดอกเขามาไต่แต่ไกลขึ้น
แม่น เขามาแล้วเพิ่นก็มีไฟอยู่หัวล่ะเนาะช่องเพิ่นมาไต่กลางคืน สองดอกแรกแหกหมานสองดอกแรกของปีหกเจ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยได้จับได้บายน้ำเพิ่นแล้วล่ะมื้อนี้ ว่านเพิ่นได้ออกไปหลายบ่าวเตี้ยเห็นอีกแล้วพี่น้อง
อืม
ใส่โอ้ เห็ดกำลังงามเลยสองดอกตัวนี้
อืม
เห็ดกำลังเริ่มออกเนาะ
ห้องกองไฟเขาบ่ทันดับ
<laughs> เพิ่น
เขาเฝ้าเห็ด
เพิ่นมานอนเฝ้าเห็ด กองไฟยังบ่ทันดับอยู่เออมันมาเด้อ ได้สี่ดอกแล้วจ้ามันละ มาเตียพ่ออีกแล้วพี่น้องหมานหลายดอกอยู่เพิ่นว่า
พูดดอกหนึ่งที่ไหน นี่นี่
ใส่เห็ดโอ้นี่เห็ด
ทางหลังได้ยาเหยียบด้วยนะ
งามงาม ใส่นะ
นี่ นี่
ป้าดอกนี่ไหม อืมพี่น้องเบิ่ง งามแท้เอาเก็บมาแล้วเถอะ นั่นเด่นตูนั่นบ่แม่นแมนบ่
แมน
นั่น
นั่นนั่นอยู่ข้างๆนี่
ใส่ อู้นี่ อู้นี่นี่ทางในกับแม่นน้อยเตี้ยนั่น
เออ
นั่น
หลายอยู่
นี่พี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นนั่นดอกใหญ่เพิ่น ปึ๊บ
ทั้งที่ผสมสี
ปื๊ด เฮ้ย
เกียงที่เราห้องมัน
ได้แกงอยู่ได้แกงอยู่ ปื๊ด
ที่
หมูเดียวเอาไปหมองตูตูนั่น
นี่
ใส่
นี่
อืม
นี่นี่นี่
โอ้หลาย
พูนทางในเออกองไว้
กองไว้กองกองไว้ก่อน ข้านเด้อพี่น้องข้านเด้อ นี่ โอ้ย บ่เบิ่งคักๆบ่เห็นเด้อนี่ ต้องใส่อัน
ดูซื้อขึ้นมาเลยเนี่ยนี่
สายตาอย่างคัก อืม
แง่ไม่ไหมขึ้นมาเนี่ยแม่น
อืม
อืมอ๋อนี่กำลังงามเลย
เฮ้ย เนาะกำลังพอดีแกงเลยพี่น้อง นั่นนั่นนั่น
ดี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 
นั่น
มันมืดมันมืด
หมูเดียวเด้อพี่น้องหมูเดียว หมูนี่พ่อแกงแล้ว
เอาหมดไปนี่เด้อ
ยังบ่ทันเอา เอาเอาแต่อยู่นี่สองดอก
ดอกหน่อย พูน นั่นอยู่พุ่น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 ดอกใหญ่เห็นบ่
ดอกไง ดอกไงอยู่ทางใน
ไปดีมันบ่ดอก
สองดอกตัวว่าเตี้ย
อืมแน่เห็นอันนี้
แม่นสองดอกอยู่ข้างกัน
เราไปจะขอนี่
น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำสาวนางบ่นั่น
เรื่องเรื่องปลาที่ดูสิออกไปดูเท่านั้น
อุ้ยเฮาต้องคอยหาได้นี่บ่เห็นเลยนี่
อืมไปจริง
เป็นแบบนี้ เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งจ้า เห็ดกำลังงามๆเลยจ้า ดอกกำลังพอดีเนาะนี่มืออื่นบานเด้นี่บ่าวเตี่ยซ้ำนี่
อืม
มืออื่นบานเด้นี่ ใส่ เสียงคนหาเว่อเว่อพี่ทั้งบุญ
แล้วมันมานั่งเฝ้าเห็ดยามคืน
มายามคืนเนาะใส่ละ
เอาดิเข้าไป
นี่บ่าวเตี่ย
นี่นี่นี่เขามานี่เขามานี่
ฮะ
สองดอก
อู้นี่นี่ดอกนึงมาเตี่ยนี่ดอกนึง
อืม
นี่นี่นี่
ขึ้นเดียวกันเลยนะ มาเขามาเอาที่นี่อีกสอง
มันดอกน้อยเนาะมันทันเห็ด
เขาเอาไปเดียวกันนี่นี่นะ
เห็นอยู่ เอาเขาก็เอาดอกน้อยแล้ว
นี่
นี่ดอกนึงพี่น้อง ใบใหม่กับมาบางเห็ด อ่ะดอกนึง อ่ะเก็บมาบ้าเก็บเก็บมา โอ้บ่าวเตี่ยอยู่ในในถึงพี่น้อง
เฮ็ดอยู่นอกนี่
เสียงอื่นว่าเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นว่า เอา เดี๋ยวเด้อ ปลาหกปลาหก
นี่นี่
ใส่
นี
ปลา
่
ด ปาดพี่น้องพี่น้อง แหน่
ดอกเดียวคุณโลเดี๋ยวหาหมูมันก่อน
ปาดที่งามเด้ อุ้ย อุ้ย งามแห้งงามแห้ง เฮ้ยเมื่อคืนนอนกับบ่หลับพี่น้องเอ้ยว่าคนในเฮ็ดหลาย
ของมา
นอนกับบ่หลับ
โอ้โหดอกนึงอยู่ข้างใน
ใส่ ไปไปเอาไปเอามาเตี้ย หมุนไปเด้อเจ้ามันหก
ดอกบ่ใหญ่ดอก
อืม บ่อยู่ใกล้ใจเด้อพี่น้องเด้อให้บ่าวเตี้ยออกมาให้เบิ่งมันอยู่
ดอกบ่ใหญ่ดอก
หกโพด นั่นนี่ละพอดีแกง ซ้ำนี่ละแกงแสบ พี่น้องเบิ่งนั่นหมานเราเด้หมานเราเด้ นั่น
หามันเหี่ยว
ข้านเอาของสี่ละพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ถ้าบ่ข้านก็บ่เห็นเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมองเขาไปก่อน
นี่ละนี่ละซื้อนี่ละ
เขาไปนา
ซื้อนาน
ไปนานี่ได้บ่
เออนี่นี่นี่อยู่ซื้อหนาเลยน่ะโผล่ขึ้นมาเห็นวับเลยนั่นละ
ใส่
นั่น
เบิ่งเพิ่งพี่น้องสาวนางบ่เห็นเห็นเห็ดเด้ อุ้ย อันนี้ก็งาม นี่อันนี้ก็งามคือกัน พุ่น
นี่ดอกมันอยู่นี่ไงคือกัน
เออ อืม สาวนางก็อู้นี่นี่ดอกหนึ่งอยู่ทางนี่บ้าเตี้ยเดี๋ยวเด้อ นี่ดอกน้อยเพิ่นอยู่ทางนี่ เก็บเอาก่อน นี่
เห็นแล้วล่ะมาเก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ
เออเก็บให้พี่น้องมาเบิ่งนำ
นี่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 
มือแรกของการเก็บเห็ดปีหกเจ็ดเด้อพี่น้องมือแรกของเฮา
เออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ฤดูการเก็บเห็ด
งามครับเบิ่งที่ดีอาจจะเหยียบเด้อมันอยู่น้ำปลาหยา
แข็ง แข็งโปกเลย เบิ่งบรรยากาศป่าพี่น้อง ยามเช้าๆตอนนี้หกโมงกว่าเด้อจ้ะพี่น้อง สาวนางออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า มาถึงป่านี่ก็แจ้งพอดีจ้ะ เขามาเพิ่นก็ไต่ออกไปแล้ว เพิ่นเอาไฟมานำนอนเป่าอยู่นี่เลย มีกองไฟนำพี่น้องข้างใน ห้อยดังไฟเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว สาวนางหาเห็นเองแล้วเด้อบัดนี้ น้องหันแม่นได้เก็บน้ำบาวเตี่ยเพิ่นเป็นคนพ่อ นี่พี่น้อง อึบอุ้ยคือถอนยากแท้ อุ้ยขาดเลยขานี่ดอกน้อยเพิ่นก็มี นี่ลูกน้อย ข้างในอีกพี่น้องพูน อุ้ย เอายากแท้ มันอยู่น้ำเหงาใหม่เอายากยากพูนนะ เด็ดขาดังปุดเลยนี่มันนี่สามดอกแล้วพี่น้อง จุ่มอีกสามดอกนี่มาเอาทั้งหลังอีก นี่สามดอกแล้วนี่ดอกที่สี่ นี่ดอกที่สี่พี่น้องดอกที่สี่ อืม โอ้ ว่าแม่นสิบ่พอแล้ว อ่างามเลยจ้าพอดีแกงเลย ดอกนี้อยู่ใน อืมมาได้บ่น้ำหลายเด้ นี่ สวยงามมาก อ่านอัปเดตกับตาเฮ้าพี่น้องสิเต็มตาแล้วเด้อ
เสือมา
ใส่กระเป๋าเสือมา เออเอามามาใส่ตาน้ำกัน
เหลือเขา
เออสำนั่นล่ะนั่นล่ะเพิ่นส่องไฟบ่เห็นมันดอกน้อย ไปเฮ้าไปอีก อู้ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็นน้ำสาวนางบ่น่ะ จ้า เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง อยู่เลาะๆกันนี่ละไก่กันนี่ละ นี่ นี่ มีสองอัน สองอันอยู่ใกล้กันกำลังงาม ถมไว้ก่อนถมขาเป็นไว้ก่อนเตียงอยู่น้ำเงาไหม นี่ป้าเตียงมาเบิ้ง มาเบิ้งหมองเขาอยู่นี่ นี่ อยู่แบบง่ายๆเลยเด้ป้าเตียบ่คิดว่ามันสิมาอยู่สิมา มาเก็บให้แน่มาสั่น
ออกอุ้มเกี่ยวบ่ได้
โอ้ยติดน้ำบ่
น้ำ
ติดอุ้มน้ำรอดมา ยังสี่ละพี่น้องชั่วสิได้ มามามาพี่มาเสียวสิบอกให้เก็บมา
ไหน
นั่นดอกหนึ่ง
โอ้
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
อยู่จังซี่ อยู่จังซี่
แม่น เอาไปคุณเอาดอกคุณมาก่อน
เขาคือจะบ่เหยียบเอา
ห้อยเหยียบจังไดเห็ดเฮา
ข้างในมันอีหยังครับ
แม่นเห็ดบ่
จักนะ
อ่าเอาดอกนั่น
เฮ็ดเด้อหูทางใน
ใส่
แม่นบ่ผม
แม่นบ่แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นยกไม้เถอะเลย
เอามาบ้าเตี้ยคมไปเอาเจ้า นี่ดอกนึง
อุ้ยนั่นเอา เด็ดขาไว้ในตัวไว้ที่เฮ็ดเจีย
เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนไปเอาดอกคุณมาก่อนปุ่น
เดี๋ยวจะเอาได้คืออยู่ใน
แม่นอยู่ในตอนี่ก็สิมีที่เพิ่นเสียงอยู่ที่ดีเด้ เฮาบ่ค่อยเห็นเพิ่นเด้
เอาเด้อ
เอาหมุนออกมา
ดูดก่อน
รุดเข้าไปสิพ่อหลายดอกอยู่เด้นี่หั่น
เอา นี่
นั่นมา นี่นี่ว่าเตี้ยนี่นี่
ขาตึกขาสั่นๆ
นี่ นั่นสาวนางก็ได้อยู่หันมาสองดอก
เอาขาแตกเด้อเด้อนี่
แตกอยู่เหงาไหมไม่เป็นหยัง หักออกไปทั้งพุ่น เออลมลง <laughs>
ให้ก็โคนต้นไม้เอาเลยไป
อืม
เออ เด็ดอันเอาอันเสียเสียขาออก ถมไว้
นั่นพี่น้อง นี่หมูนี่งามๆเด้ เห็นเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว รุ่นเดียวกันปุ่นปาดอีหยังเธอเลยอยู่พี่น้อง
ไปไปไปเอา
เฮ้ย
เดี๋ยวจะออกมาแล้วอยู่เด้อ
อีหยังเธอเลยอยู่นี่ มึงมึงมึง ปาด ปาด ปาดเห็ดแม่พี่น้องงามแท้ อุ้ย โอ้ผลดอกนึงอยู่ฝากกันทั้งผุนมาเตี้ยดอกน้อยเพิ่น นี่ลูกเพิ่นอยู่ทั้งพี่ เอา ดอกนี่ใส่ตาก่อน นี่พี่น้องอีกดอกนึงพี่น้องนี่อีกดอกนึง นี่ สวยๆจ้า พูดหลายดอกเนี่ยไปเห็นทั้ง หลายดอกอยู่หลายเตี้ยออกมานี่นี่สองดอกอยู่ทั้งนี่ อืมนี่ดอกนึงจ้า อุ้ย
ไหน
พอเตี้ยหลอดมา หลอดมาเลย มาละ นั่นนั่นอยู่นั่นสองดอกอันหนึ่งดอกสองดอกอะเดี๋ยวให้บ้าวเตี้ยเอาทั้งคุณกำลังหลอดมา
สองดอกเนี่ยเห็นสอง
เออนั่นละสองดอกนั่นละเพราะว่าดอกใหญ่สาวนางเอาแล้วทั้งปุ่น
โหมันดอกไงมันอยู่ทางนั้นมันน้องหัน
แมนแมน นี่อยู่ตรงกันก็ดอกนี่แหละนี่ นั่น สวยๆเลย
โอ้โห
เอายาก
เฮีย
เอายากเนี่ยแต่ก็คุ้ม อืม นั่นเต็มตาแล้วเด้อบัดนี้
โอ้เดี๋ยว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 
ไป
ต้องท้ายมันนี่นี่เอามาให้
ไหนไหนไหน เห็นอีกแล้วบ่ทางพุ่นก็เห็นทางหลังก็มีอีกเด้อบ่าวเตี้ยปาดยางงามเลยบ่าวเตี้ยพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีบ่เลย <laughs> พี่น้องเบิ้ง <laughs> พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งพุ่น กางเกงกับเป้าขาดล่ะ อุดเอาเห็ดหลาย เอ้ยพี่น้อง
เอา
เอ้ย อลังการแห้งมื้อนี้ นี่ ตัวนี้ดอกบ่ใหญ่ตัวนี้ดอกน้อย พวกพุ่นทางในพุ่นก็มี อู้ใส่ว้ายมาเตี้ยเดี๋ยว
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทางในพี่ก็มีเดี๋ยวสาวนางเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเด้อ นี่เอาช็อตเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกน้อยเพิ่นก่อนเอาลูกเพิ่นก่อน สิลืม กลมอุ้ยกลมเข้าไปเห็นแต่เห็ดอโลดพี่น้องเอ้ยพุ่น เอาสาวนางเอาอีกก่อน อึ๊บ เอ้ยมือแรกของการเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแห้ง
ไอ้เนี่ยมาที่ผีอยู่ไสบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นนี่หลายอยู่ เห็ดกำลังออกพี่น้อง อืม
มองอยู่
เห็ดกำลังพอดีเลยมือนี่ อึ๊บอู้ขาขาดพูนทางในอีกดอกหนึ่งพุ่น อู้แหงกลมลงแหงแต่เห็นบัดนี้
ใส่โอ้เนี่ยเห็นแล้ว
นี่นี่ เห็นยัง อืมดอกกำลังงาม
นี่ดิ
จ้าแมนแมนนี่ละ มาหมูเศร้าว่าแมนสิบ่เห็นดอกเห็ด มืดแห้ง มันสิมีที่เฮาบ่เห็นอยู่เด้นี่
เอ้ยสิใหญ่
มันบ่ทันใหญ่แหมกว่าสิว่าเฮาบ่เห็นมือดอกมันบ่ทันใหญ่ นี่อีกหมู่หนึ่งจ้า อือ นี่มาเตี่ยว่าเห็นดอกใหญ่อยู่ทางนี้พี่น้อง
ตรงมง
ใส่ตรงมุง
นี่
ป้าดตรงมุงอีหลี อือ เก็บภาพงามๆก่อน
นี่หนึ่ง
อือ เออเก็บเอาของใหญ่ก่อนจ้า
บังเสาอยู่กัน
อันนี้บางเสาอยู่นี่ก็มี พี่น้อง โอ้ได้เทียละเต็มกำเต็มมือ หมานแห้งจ้ามือนี่ โอ้
โอ้ยจะซื้อใหม่
เต็มแล้วใส่ ดอกใหญ่พอ
งามไป
เดี๋ยวสาวนั่งบ่ท่านเห็นนี่
นั่นละที่นาน
นี่บ่ตะนานี่บ่
เออ
โอ้นี่
ที่บอกจ้า